ดวงรายเดือนตามราศี ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2567 ราศีมังกร สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 14 มกราคม ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ การงาน จะได้เพื่อนร่วมงานหรือได้ทำงานกับคนมีความสามารถสูง ต้องแอคทีฟหรืออัพความรู้เพิ่มเติม คุณมีเกณฑ์จะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งงานที่หนักมาก คนว่างงานจะได้ทำงานที่ใกล้ชิดกับผู้ใหญ่ หรือคนดัง การเงิน จะมีโชคอย่างใดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง มีคนอุปถัมภ์จะได้เงินพิเศษ มีรายได้เสริม จะซื้อคอร์สเรียนออนไลน์การลงทุนได้เป็นกอบเป็นกำ โชคลาภจะมาจากคนผิวสองสี ความรัก คนโสด คบกันไป ดูกันไปก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อน หรือตั้งกำแพงสูงไป จะได้เพื่อนคุยใหม่ๆ จะมีการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ คนมีคู่ รักกันดี แต่เพิ่มลูกเล่นสีสันในชีวิตประจำวันบ้าง เช่น เซอร์ไพรส์ด้วยช่อดอกไม้ของขวัญครบรอบในโอกาสต่างๆ ลูกหลานสนใจเรื่องการลงทุน ต้องช่วยแนะนำเขา สุขภาพ ชาวมังกร ดูแลสุขภาพได้ดี เพิ่มการออกกำลังกาย เข้าฟิตเนส เล่นโยคะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีมังกรในเดือนนี้ ทำบุญด้วยการถวายน้ำอัญชัน องุ่นม่วง ดอกกล้วยไม้ บูชาพระนารายณ์ทรงครุฑ ราศีกุม สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคม การงาน จะมีคนเห็นความสามารถพิเศษ แล้วเรียกไปทำงาน อย่าเพิ่งรีบปฏิเสธ แต่ให้เจรจาในข้อตกลงให้ชัดเจน คนทำงานประจำ จะมีคนเห็นผลงาน และพร้อมสนับสนุนเต็มที่ การเงิน การทำธุรกิจค้าขายคล่องตัวได้กำไรสูงการขายทรัพย์สินบ้านคอนโดจะได้ราคาการลงทุนเข้าเป้าหรือเกินกว่าคาดหมายจะมีโชคลาภแบบแปลกๆเช่นจู่ๆมีคนมาบอกเลข ความรัก คนโสดจะได้เพื่อนคุยออกแนวโรแมนติกหรือมีพัฒนาการรวดเร็วมากหรือได้คนคุยพร้อมเปย์คนมีคู่จะมีโชคผ่านมาจากคู่ครองหรือเขาได้อะไรมาย่อมส่งผลถึงเราด้วยลูกหลานจะคิดสร้างงานแบบเด็กยุคใหม่ถ้าแนวทางดีก็ควรสนับสนุนหรือออกทุนให้ก่อน สุขภาพ ชาวราศีกุมระวังการเหยียบพลาดตกจากที่สูงการดื่มแอลกอฮอล์เกินลิมิตบวมน้ำ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีกุมในเดือนนี้ ทำบุญถวายชาจีนเครื่องดื่มสมุนไพรบูชาพระสังกัจจายบูชาฮกลกซิ่ว ราศีมีน สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 14 เมษายน การงาน คุณจะต้องแก้ไขงานที่ผู้ใหญ่มอบหมายให้อย่างเร่งด่วน ระวังการกระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงานที่นิสัยไม่ค่อยยอมคน ให้เอาเหตุผลมาคุยกัน คนว่างงาน จะมีคนให้งานที่ผลตอบแทนน้อย การเงิน ระวังหมุนเงินไม่ทันในช่วงสั้นๆ หรือมีการเลื่อนนัดชำระเงินล่าช้าออกไป จำเป็นต้องหาเงินสำรองไว้บ้าง การลงทุนไม่ค่อยคืบหน้า จะมีโชคลาภบ้างเล็กๆน้อยๆ หรือได้ลาภมาแบบฟลุกๆ ความรัก คนโสดจะได้พบกับคนถูกใจ แต่นิสัยไม่ค่อยเปิดเผยความเป็นส่วนตัวมากนัก ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไป หรือพบรักต่างวัยกันมาก คนมีคู่ คนรักคู่ครอง ชอบเอาเรื่องความหลังมาพูด อย่าไปต่อปากต่อคำก็แล้วกัน เพราะส่วนดี คือยังมีความห่วงใยกันมาก ลูกหลานมักจะเอาแต่ใจหรือ ถ้ากำลังสอบแข่งขัน ก็จะสำเร็จ สุขภาพ ชาวราศีมีน ให้ระวังโรคที่เกี่ยวกับช่องปาก อาหารเป็นพิษ ติดเชื้อ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีมีนในเดือนนี้ ทำบุญถวายส้ม สาลี่ ขนุน ทองหยอด บูชาพระปางสมาธิ พระเก่าแก่ประจำจังหวัดเกิด ราศีเมษ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 15 เมษายน ถึงวันที่ 14 พฤษภาคม การงาน คุณจะหาความเป็นส่วนตัวได้ยากหน่อย เพราะจะมีคนมาขอคำปรึกษา ซึ่งถ้าพอจะช่วยได้ ก็ช่วยไป เพื่ออนาคตต้องพึ่งพากัน จะมีผู้ใหญ่ชวนให้ไปร่วมงาน ให้คุณเจรจาต่อรองให้ชัดเจนตั้งแต่ต้น การเงิน งานมาก เงินมาก แต่ควรหลีกเลี่ยงการเงินที่มีที่มาไม่ชัดเจน ระวังจะหลงเชื่อคำโฆษณา ได้สินค้าไม่ตรงปก การลงทุนควรทำเพียงเล็กๆน้อยๆ คนอายุน้อยกว่า จะนำโชคลาภมาให้ ความรัก คนโสดที่เพิ่งอกหักมา ให้ระวังอารมณ์ซึมเศร้า เอาตัวออกจากอดีตให้ได้ แล้วจะมองเห็นโอกาสที่ดีกว่า คนมีคู่ ต่างคนต่างมีเรื่องต้องทำ ให้อิสระแก่กันและกัน ก็จะไม่มีปัญหาใดๆ หรือรักกัน ผูกพันเสมือนเพื่อน ถ้าทำงานร่วมกัน ก็มีแต่รายได้เฟื่องฟู ลูกหลานวัยรุ่น จะเริ่มมีความรักแรกพบ ควรคอยดูอยู่ห่างๆ สุขภาพ หลีกเลี่ยงการเดินทาง หรือขับรถในตอนกลางคืน อาจจะป่วยไข้ หรือเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย โรคเก่าๆจะมาเยือน เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีเมษในเดือนนี้ ให้ทำบุญอาหารประเภทซุปต่างๆ อาหารที่มีเครื่องเทศ สมุนไพร บูชาหนุมาน บูชาพระศิวะ ราศีพฤษภ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 14 มิถุนายน การงาน ความสัมพันธ์กับหุ้นส่วน เพื่อนร่วมงานใหม่ ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไป หัวหน้างานจะมอบหมายงานยาก คุณต้องหาความรู้เพิ่มเติม พรสวรรค์ส่วนตัวของคุณจะสร้างงานได้ ควรขยันใช้สื่อให้เกิดประโยชน์ การเงิน คุณจะหมดเปลืองไปกับเรื่องสายมู การเดินทางไปไหว้พระขอพรในที่ต่างๆ ใครว่าดีที่ไหน คุณไม่มีลดละ การลงทุนต้องตัดสินใจฉับไว โชคลาภหวังอย่างหนึ่งได้มาอีกอย่างหนึ่ง ความรัก คนโสดจะได้เพื่อนคุยจากการติดต่องาน การเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม นิสัยชอบทำตัวรวย คุยกับเขาต้องอัพความรู้เสมอ คนมีคู่ คนรักคู่ครอง มีเรื่องบางอย่างที่ทำให้ไม่สบายใจ ควรไต่ถามให้เคลียร์ ยิ่งถ้าเป็นเรื่องเงินเงินทองทอง ต้องหาทางออกร่วมกัน ลูกหลานที่รองาน จะได้งานใหม่ สุขภาพ ชาวพฤษภให้ระวังโรคไทรอยด์ ทอนซิลอักเสบ โรคกระเพาะอาหาร กรดไหลย้อน เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ทำบุญถวายอาหารที่มีกลิ่นหอม กล้วยหอม ขนมเค้ก บูชาพระพิฆเนศ พระแม่ลักษมี ราศีเมถุน สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม การงาน ระวังการสื่อสารผิดพลาด เอกสารหรืองานที่ยื่นเสนอไปจะโดนกลับมาแก้ไขใหม่ เพื่อนร่วมงานที่เคยมีปัญหากันมาก่อน จะแอบแทงข้างหลัง คนรองานจะได้ข่าวดี การเงิน ระวังการจ่ายล่าช้า ทำให้ต้องหมุนเงิน อาจจะต้องขายทรัพย์สิน หรือฝากของ เพื่อเอาเงินมาใช้แก้ขัดไปก่อน ขอผัดผ่อนเจ้าหนี้ การลงทุนไม่ดี โชคลาภมาเป็นทุกขลาภ ความรัก คนโสด จะเจอคนคุยที่เพิ่งอกหัก ยิ่งคุยยิ่งเครียด ถ้ารับไหวก็ไปต่อ คนที่เขาชอบเรา ก็มีนิสัยบางอย่างที่ไม่ค่อยถูกใจนัก คนมีคู่ ว่าอะไรว่าตามกัน จะเรื่องดี หรือเรื่องที่เคยสร้างปัญหา ก็เคลียร์ใจกันได้แล้ว ถ้าวางแผนเรื่องการมีลูกก็อย่ารีรอ ลูกหลานอยู่ในช่วงการแข่งขัน สร้างตัว ต้องให้คำแนะนำกัน สุขภาพ ชาวเมถุน นอนไม่พอ ร่างกายอ่อนเพลีย สายตาอ่อนล้า ปวดศีรษะ ไม่คอบ่าไหล่ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ ให้ทำบุญถวายอาหารประเภทเส้น เช่น ก๋วยเตี๋ยว ยำวุ้นเส้น บูชาพระปังลีลา